จ้าสวัสดีครับคนดูทุกตัวเลยนะ คลิปนี้เราก็ไม่เล่นไฟนะ Farlight 84นะ Farlight ไฟไทยเนี่ยแหละนะ คือไม่ค่อยได้เล่นเลยเมื่อก่อนนะเคยเล่นอยู่เกมนี้นะหลังจากที่ผมทำงานเกือบไม่ค่อยได้เล่นเลยครับนานๆลงทีครับ แต่ช่วงนี้ก็ว่างแล้วก็จะมาเล่นนะ นะบางเกมก็อาจจะมีเสียงอีดหน่อยนะบางเกมบางเกมก็ไม่มีบางเกม ไม่ร่วมกันของเสี่ยวมี่เป็นยังไงไม่ทุกรุ่นเลย จะซื้อ iPad มา live stream เกมก็ไม่กล้าซื้อเลย20,000ไม่กล้าซื้อแล้วกูแพงด้วย เก็บไว้ซื้อโน้ตบุ๊กดีกว่าเนาะเอาไว้เล่นเกมพวก PS2 PS3 ได้อะเนาะ ครับ
ก็ดีนี่หว่า
เหมือน skill ไว้นั่นนะพีไฟอ่ะอย่างนั้นเลย มาละมาละเข้ามาละ
ลงไหนวะ ลงม่วงเลยเนี่ย
เอาจอดำอะไรอ่ะ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอกูไปเหี้ยเพิ่งโหลด กูเพิ่งเข้ามาเล่นไงมันเลยโหลด
รถดานไง
ไปโน่นดีกว่าเว้ย
And now the plan begins. I'll be watching you.
ลง นี่
ไปเลยไปเลย
ม่วงด้วยนะ
ไปเลย กูลองลงที่แบบใหม่ๆหน่อย
นายรู้สึกว่าไอ้มันอัปเดตใหม่คืออะไรวะ รู้สึกว่า <coughs> มันพิ้วกว่าเดิมนะเนี่ย
ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ น้องๆคนไหนที่ถามคอมเมนต์ว่าพี่จำหนูได้ไหมก็จำไม่ได้แล้วครับนะ คือสมองค่อยจะดีครับ
เบลอหมดแล้วใช่ไหม
สมองไปหมดแล้วสมอง เฮ้ยตู้เหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนเกมเอเปกเลยเว้ยตู้เนี่ย
เออมันอัปเดตเข้ามาใหม่
เฮ้ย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 
เฉพาะด่านนี้เท่านั้น
เหี้ยส้นตีนเต็มเลย กูจะตายแล้ว Help me please
ไม่เป็นไรมันมีแบบระบบชุบใหม่แล้วไม่ใช่เรารอ10 วิแล้วเกิดนะ
เออยิงดี
Take this planner and give the rest of your life to reloading, and it's jammed.
เออ ยิงดีไม่ลีลา มันเล่น นาเออหน่อย
Just your performance was barely adequate. Using medkit.
เฮ้ย ข้างหน้ากูเลย หิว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  มาดีครับ
No hurry. We've got time for a reload.
เฮ้ยเฮ้ย
I'm tired of seeing the same old way of shooting.
แน่
มาถูกทางเลย
ไอ้เหี้ย skill ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
Reloading, and
มี skill แยกด้วยมีทิ้งร่างวิ่งไปข้างหน้าด้วย
it's jammed. Your performance was barely adequate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Got you. It's been a pleasure to witness your final blaze of glory.
เอ้ยอะไรมัน ต่ำอยู่ยังง่ายอยู่เว้ย กูเจอ Barrett ว่ะ เอามาใช้เลย
ภูมินายไม่ใช่เหมาะเล่นสไนเลย เหมาะเล่นปืนชาร์จทั้งหมดเลย
skill อย่างเท่เลย skill มีการปล่อย skill ไปล่วงหน้าด้วยแล้วก็กดภาพไป skill อีกตัวนึงก็คือแบบเหมือน ulti มันอะปล่อยค้างไว้อะ ไอ้เหี้ยตูตีว่ะ ใช้ Barrett ก่อนแล้วกัน เอ้ยทำไมหน้าจอกูเลื่อนแต่ที่มันไวจังวะ
Using medkit.
ตั้งค่าแป๊บ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ตรง
บาเรตมันก็ใช้แม็กใหม่ด้วยไปเจอคุณเป็ดอ่ะ
ความไว
ไอ้คุณ82เลยเหรอ
เหี้ยกูไม่มีคุณเป็ดว่ะมีแต่บาเรต
นายมีหนึ่งอันนายไม่ได้ใช้เลย
เก็บไว้ให้กูด้วยงั้น เฮ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ อย่านะครับอย่านะครับ ไฟไทยใครไม่เคยเล่นเนี่ยลองโหลดมาเล่นดูนะครับสนุกดีเขาไม่ได้จ้างกูหรอกนะ กูอยากให้เขาดูมาเล่นกับกูเฉยๆ <laughs> เฮ้ยเจอปืนนั่นวะเฮ้ย AK มันหมดประโยชน์เลย ปืนเฮียโคตรดีปืนเฮียเนี่ย จำได้ ไม่รู้ว่าเพจก่อนกับเพจนี้มันอันไหนมันดีกว่ากันไม่รู้
มันก็ดีเหมือนเดิมเลย ลองใช้มาแล้วดีเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย เดี๋ยวนี้มันไม่มีขอบปืนแล้วนะ ขอบสี
อันนี้มันใช้ยังไงกูลืมใช้ละ อ๋อนี่ไง อัพกรอบเป็นเกราะฟ้ามาดีครับ ไอ้นี่ฟ้าคืออะไรอะมูไอ้เหลืองๆคืออะไรเฮ้ยเจ้าคน
โหจริงๆ มาก
Tired of seeing reloading, and it's jammed.
เออ
Just joking.
เอ้ยกระสุนหมดอะไรเนี่ย ลูกซองด้วยอีเค
Hit you. Now let's see you fight back.
ลูกซองไอ้สัตว์
Your performance was barely adequate. Humans are so vulnerable.
เกือบตุยแล้ว กูเดี๋ยวนะแรงต่ำหน่อยเพิ่งเข้ามาเล่น
Getting this title was a piece of cake. Using medkit.
ไปเจอแต่บอทเจอแต่คนบุกกากาเข้ามาเล่น
There's a grip here. Level 2. Hey, I got ambushed.
No hurry. We've got time for a reload.
ได้คูณ4มาแล้วเว้ย
Found some loot.
สวยงาม3ใบ
Nice.
ไอ้ตรงนี้คืออะไรกล่องนี่คืออะไรวะ
Reloading.
อ๋อกดเปิดมันจะโหลดให้คืออะไรวะ
Level 2.
ไอ้ดรอปคืออะไรวะเนี่ยกูงงวะเฮ้ยไม่ได้เล่นมานานแล้วมันอัปเดตมาก็ไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรไม่รู้
Nice.
เปิดกล้อง โอ้ยเหลืองๆมันคือนี่เฮ้ย
เยอะมาก
Your performance was barely adequate.
ไอ้เหี้ย
Reloading. Think you got me? Think again. It's been a pleasure to witness your final blaze of glory.
เกือบตายเอเคแม่ง มันใช้ ulti
Bandaging. I'll patch this up and get back to the fight.
ใช้ ulti แล้วมันเปิด skill ไอ้เนี่ยของมันอ่ะคือ ulti นะมันแหละ เกือบตุยแล้วกูนิดเดียวเอง
Reloading, and it's jammed. Just joking.
เก็บของเก็บของมาเก็บของมาให้หมด ของก็แน่นเลยครับของตัวนี้แน่นแล้ว
There's a muzzle here. Level 3.
เกาะม่วงอัพแล้วมึง เอ้ย skill เฮีย skill อะไรวะเนี่ย
Level 3.
ยืนตั้งนานในของควาย
เอาจะตีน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 
Open fire!
เหี้ยเป็นคนเป็นคนเป็นคนเจอคน
Your performance was barely adequate.
เป็นกูแรงกว่า เป็นกูแรงกว่าไอ้
Reload time.
น้อง
Think this is a bug in my programming?
Direct hit! No one's left alive. Aww.
<laughs>
Reloading! Hold on!
Got you. You're riddled. Your performance was barely adequate. Reloading, and it's jammed. <laughs> Restoring shield.
แม่งเวลาวิ่งไม่มีสไลด์ด้วยเหมือนเอเปกเลย
Open fire! Reloading!
มาสองคนเองเหรอ
Another one bites the dust.
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
Restoring shield.
ไงสีส้มแล้วเว้ย
มันวิ่งไวซะด้วยนะตัวเนี้ย ของฟูแล้วตัวเนี้ยพร้อมบวกตลอดเวลา
Direct hit! No one's left alive. Aww, lightning speed reload coming up.
Reloading, and it's jammed. <laughs> Just joking.
Another one bites the dust. I never miss. Lightning speed reload coming up.
It won't take long. Hit landed. The elegance of strength.
Another one bites the dust.
A new Reaper has arrived.
ยังงงกับ skill ของมันอยู่เลย
ไม่ได้ด่านเหี้ยนี่แม่งหาเข้าวง ยากเลยนะ
Take this planner and give the rest of reloading.
ไม่
And it's jammed. <laughs> Just joking.
เอ้ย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 
Shield is ready to go.
Your performance was barely adequate.
Safe zone will retract in 30 seconds.
เอ้ย
Reloading, and it's jammed. <laughs> Just joking.
ผีกว่า
Your performance was barely adequate. Restoring shield.
Another one bites the dust.
What a poor performance was barely adequate.
เกือบตาย แล้วเกือบตายแห้งไอ้แห้งแล้วกู
Restoring shield.
อ้า
Reloading. Hold on.
Bandaging.